สวัสดีครับนี่คือกุมารสำนักเขาอ้อนะครับอาจารย์เปลี่ยนหัทยานนท์ ซึ่งเป็นสุดยอดฆราวาสสายเขาอ้ออาวุโสณปัจจุบันนี้นะครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม สำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ
อันนี้จะเป็นกุมารทองสายเขาอ้อนะครับซึ่งมีทั้งหมดสามสีนะครับอันนี้จะเป็นสีทองครับ อันนี้สีดำนะครับแล้วก็มีสีเงินด้วยนะครับเป็นขนาดพกพานะครับพิธีดีครับพิธีปลุกเสกนะสำนักอาจารย์เปลี่ยนเลยนะครับก็คือปลุกเสกเดี่ยวที่บ้านเลยครับเป็นกุมารทองสายเขาอ้อที่ถือว่าราคาเนี่ยถูกมากด้วยแล้วก็ได้ทั้งสองวัตถุมงคลเนี่ยเอาไปใช้เลยก็คือทั้งกุมารทองและก็ทั้งวัวธนูนะครับเป็นลักษณะของกุมารทองขี่วัวธนูนะครับแล้วก็จะมาอยู่ในแพคเกจจิ้งแบบนี้นะครับใส่ซองอ่ะนี่ครับกุมารทองขี่วัวอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์สำนักเขาอ้อนะครับนี่ครับปีหกห้านี่เองนะครับปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นวัตถุมงคลสองอย่างครับเป็นวัวธนูด้วยเป็นกุมารด้วยหลายคนมีความเข้าใจผิดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับวัวธนูและกุมารเขาบอกว่ากุมารทองแพ้วัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกุมารทองเนี่ยแน่นอนแหละมันแพ้วัวแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัวของที่บ้านเองนะครับในความเชื่อเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับในการใช้งานวัวธนูนี่ก็จะเป็นลักษณะของกระไหลเงินนะครับซึ่งเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับนี่ สามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับคือกุมารขี่วัวธนูเนี่ยมันได้สองกำลังเลยก็คือได้ทั้งกันคุณไสยแก้มนต์ดำต่างๆปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนนะครับและก็มีกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายได้นะครับแล้วก็เสี่ยงโชคอะไรพวกนี้คือก็ได้ครบเลยถือว่า คือปกติแล้วเนี่ย วัวธนูเขาอ้อเนี่ยองค์เล็กๆกับองค์ละสองสามร้อยแล้วกุมารเนี่ยก็คือแยกอีกอันนี้มาพร้อมเลยคุณได้ชิ้นเดียวนะครับได้ทั้งคงกระพันชาตรีปกป้องนะครับแล้วก็ได้ทั้งโชคลาภไปด้วยนะครับในชิ้นเดียวกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นของอาจารย์เปลี่ยนเลยนะครับซึ่งเป็นฆราวาสสุดยอดของเขาอ้อครับเดี๋ยวเรามาซูมกันให้ทุกท่านดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทองครับ คล้ายๆเงินนะคือมันเป็นทองอ่อนๆนะ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นวัวธนูนะครับขี่วัวธนู อักขระเลขยันต์นะครับ สังเกตไหมครับว่า ตรงท้ายของวัวนะครับจะมีหมายเลขอยู่นะครับ นี่ฮะตรงนี้นะครับจะมีหมายเลขอยู่นะครับ อันนี้เป็นกระไหล่เงินครับ นี่ครับ เป็นกระไหล่เงินมี run number นะครับรุ่นนี้ ด้านล่างเป็นรอยตะไบนะครับ นี่ครับสวยงามมากอ่าสีดำก็สวยครับเข้มขลัง ดูมีพลังนะครับสีดำอ่าแล้วก็มีเลขนะครับมีเลขตรงนี้ในส่วนของเลขนะครับเราต้องสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับหลายท่านเช่าบูชากุมารทองจากร้านเราเนี่ย คือพยายามจะเลือกเลขผมบอกเลยว่ามันเยอะนะครับอันนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกนะครับ เราจะสุ่มไปให้นะครับ อ่านี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol .com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ